อดีตมิสแกรนด์เขมรละเมอเพอพก เธอได้เปิดใจบอกว่ามีดาราจากประเทศไทยที่เคยคิดจะจีบเขา นั่นก็คือโดมปกรณ์ลำนั่นเอง
ฮะ
โดยอดีตมิสแกรนด์เขมรได้บอกว่า ฉันสาบานได้เลยว่า โดมปกรณ์ลำพยายามที่จะจีบฉัน
ฮะ
ด้วยสายตาที่ยั่วยวน
เฮ้ยซ่องไปเบิร์ดกะโหลกให้มันตื้นทีสิ
ใจเย็นเพ่ด้วยสายตาที่ยั่วยวน ตอนที่เราเจอกันที่สกายบาร์นะ ไม่ต้องใช้สายตาที่แทะโลมใส่ฉัน
ใครเขาอยากจะแทะมึงวะ
ใจเย็นเพ่และเรื่องนี้ฉันไม่ได้โม้นะ เราเคยร่วมงานกัน และฉันจะไม่ลงรูปคู่กับเขาอย่างแน่นอนเลยนะ บ้าบอจริงเชียว
เฮ้อคนอย่างพี่โดมเนี่ยนะจะมากินนอนไม้ไผ่
มิสแกรนด์เขมรเพ่
อ๋อล่ะโทษมิสแกรนด์เขมรหรือว่าจะเป็นตั๊กแตนปาตังก้าวะ
มิสแกรนด์เขมรเพ่
ว่าแต่ก็เหมือนแมงกุจี้เหมือนกันนะเนี่ย
โดยคลิปที่เธอบอกว่าคุณโดมปกรณ์ลำนั้น แอบแทะโลมเขาด้วยสายตา
เงียบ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 
ก็น่าจะเป็นคลิปนี้นั่นเองไปรับชมกันครับ
សប្បាយជាមួយនឹងកម្មវិធី747 Heaven Songkran Festival
เฮ้ยฉันคือรถด่วนทอด เอ้ยไม่ใช่ฉันคือมิดแกนเขมรเลยนะจ๊ะเฮ้ยในบรรดานอนไม้ไผ่ฉันสวยที่สุดแล้วโอ๊ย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 พี่โดมพี่โดมแอบมองฉันด้วยพี่โดมแอบมองฉัน ฉันก็ยิ้มฟันเหลืองไปหนึ่งกรุ๊ปสีเคินจุง แม่ทำยังไงได้ก็ฉันสวยอะเนาะระดับซุปตาเข้าประเทศไทยยังมองฉันเลยนั่นๆมองอีกแล้วมองอีกแล้วแม่เบื่อความสวยที่พ่อแม่เขมรให้มาจุงใจเย็นครับพี่โดมอย่ามองฉันแบบนั้นพี่โดมนู่รถด่วนเคลื่อนไปหมดแล้วบางครั้งฉันก็เบื่อความสวยของตัวเองเหมือนกันละเนาะเป็นถึงระดับนางงามเขมรมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ดาราไทยจะมาแทะโลมฉันว่าแล้วก็ยิ้มฟันเหลืองไปอีกหนึ่งทียาสีฟันดาคีต้องเข้ามาสปอนละชั่วโมงนี้สรุปคือที่พี่โดมมองฉันเขาจีบฉันด้วยสายตาอย่างแน่นอนนอนไม้ไผ่เขมร confirm เคินจุงคืนนี้ฟันเปียกแน่กู
เขาเป็นอะไรของเขานะ บ้าบอ ว่าแล้วก็อยากจะกินรถด่วนทอดเหมือนกันนะเนี่ย
งานอะไรอีกแล้ววะเนี่ยแล้วนั่นใครก็ปล่อยมาเดินเข้ากระบวนวะนะ
นั่นมันหนุมานเขมรเพ่
อ๋อล่ะโทษกูนึกว่ามาอ้าวแล้วนั้นรามเขมรนี่ว่าหน้าพระรามของพวกคุณมึงมีทุกบล็อกเลยนะมึง original รามเกียรติ์อะไรก็ไม่รู้เปลี่ยนหน้าไปเรื่อยบ้าบอ
ขบวนต่อมานั่นก็คือขบวนกองยาวนั่นเอง โดยเขานั้นก็บอกว่านี่คือกองยาวเขมรโบราณนะ มีมาตั้งแต่สมัยอังกอร์โบราณนะ ตามแบบฉบับคนเขมรโม้ไปเรื่อยนั่นเอง
เฮ้อกองยาวประเทศกูเขมรยึดไปแล้ว ไม่เห็นมีคนไทยคนไหนมาเรียกร้องสิทธิ์ให้กับกองยาวประเทศไทยเลยวะ
มันคนละเรื่องกันเพ่
เอาล่ะโทษ
แล้วในขบวนนั้นก็ยังมีการโชว์ รูปนครวัด ถ้าเราสามารถเคลื่อนย้ายนครวัดมาประเทศเกาหลีได้ เราทำแล้วนะ ต่อมาก็คือรูปสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศเขมรนั่นก็คือนครวัด นครวัด นครวัด แล้วก็นครวัดนั่นเอง ซึ่งประเทศเขมรก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายหลายที่เลยนะบ้าบอจริงเชียว
ฮ่าสมอง
ต่อมาก็เป็นการโชว์ยันเขมรนั่นเอง ปากก็บอกว่าเป็นยันประเทศเขมร แต่ก็ไปก๊อปรูปยันจาก Google ของประเทศไทยอะนะ ไทยวาดยันเขมรเคมยัน เมียงพระสุดๆไปเลยอะนะ
แม่ประเทศเพิ่งจะเกิดมา70กว่าปีเองมั้ง มีทุกอย่างเลยแหละ สุดยอด
ต่อมาก็เป็นนักรบโบกาดอนะ กับเชือกจูงทาสของพวกเขานั่นเอง
นักรบโบกาดอจงเจริญ
ต่อมาก็เป็นดอกไม้ประจำชาติเขมรนะ นั่นก็คือดอกรำดวนนั่นเอง จนถึงตอนนี้คนเขมรส่วนใหญ่ในประเทศยังไม่รู้จักเลยว่า ดอกรำดวนคืออะไร แต่มันก็เป็นดอกไม้ประจำชาติเขมรไปแล้วนะ เมียงพระสุดๆไปเลย
อ้าว ประเทศกัมพูชา เขามีดอกลำดวน เป็นดอกไม้ประจำชาติเขมรเหรอ
ใช่เพ่เหมือนกับจังหวัดศรีสะเกษของประเทศไทยนี่
อ้าวเหรอ กูก็นึกว่า ดอกไม้ประจำประเทศกัมพูชา คือดอกไม้จันทร์
แล้วต่อมาที่ขาดไม่ได้ในขบวนแห่เขมรนะ นั่นก็คือขบวนพระชัยวรมันกับผองเพื่อนนั่นเอง พร้อมยกมือไหว้คนเกาหลี ไม่รู้ว่าเขาจะแอบขอทานคนเกาหลีหรือเปล่านะ บ้าบอจริงเชียว
เฮ้ยสภาพเป็นแค่ทาสอยากจะเอาชุดเจ้านายค่อมมาใส่เฉย แล้วก็อ้างเป็นตู้เป็นตะว่า นี่คือบรรพบุรุษสุดแข็งแกร่งของประเทศเรา พวกคุณมึงถามเข้าหรือยัง ว่าเขาอยากจะนับญาติกับทาสอย่างพวกคุณมึงหรือเปล่าเบ๊เบอ
ต่อมาคนเขมรก็บอกว่า ข่าวลือที่ว่ากันว่าคนเกาหลีนั้นที่ล่าพวกเรา มันไม่จริงเลยนะ แต่กลับกันคนเกาหลียังแห่กันมาต้อนรับเขมรเราด้วยซ้ำ
เขาไม่เคยเห็นของแปลกหรือเปล่า เลยมามุงดูพวกมึงไง
นี่ก็เป็นหนึ่งหลักฐานที่พวกเขานั้นบอกว่า คนเขมรที่อาศัยในประเทศเกาหลีนั้นยังปลอดภัยดีนะจ๊ะ คนเขมรในประเทศเขมรนั้นอย่าเป็นห่วงเรา พวกเราขอยืนหยัดที่จะเผยแพร่ ศิลปะ วัฒนธรรมเขมรโบราณต่อไป แล้วก็ตามแบบฉบับขอทานเขมรโบราณนะ พอคนเขมรในเกาหลี ได้โชว์ผลงาน โชว์ศิลปะเขมรโบราณ กับถ้อยคำปลุกใจคนในประเทศแบบซึ้งๆ แล้วก็ตบท้ายด้วยการ ขอรับบริจาคนั่นเอง เมียงพระสุดๆไปเลยนะ
เฮ้ย คำพูดมากมาย ความหมายขอทาน บ้าเบอ
ตัดภาพมาที่โลกความจริงของคนเขมรในประเทศเกาหลี พวกเขานั้นก็โดนนายจ้างเกาหลีด่าแล้วด่าอีก ด่าแล้วด่าเล่า ด่าคนเขมรอย่างพวกเขานั้นอยู่ร่ำไป เพราะเขาว่ากันว่าอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่านะ คนเขมรที่ทำงานในประเทศเกาหลีนั้น ช่างทำงานชุ่ย แล้วก็ขี้เกียจซะเหลือเกิน อันนี้เป็นคอมเมนต์ของคนเกาหลีเขา ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ ถ้าไม่จริงยังไง ก็เรื่องของคุณมึงละกัน
เออ มึงจะพูดทำเพื่อวะ
แบบคลิปนี้ที่เขาว่ากันว่านะ คนเขมรคนนี้ทำงานชุ่ย จนเจ้านายคนเกาหลีของเขานั้นต่อว่าเขานั่นเอง
피해줘야지. 이렇게 해놓으면 다 구겨져 되냐고, 이게. 이렇게 하려면은 오늘부터 일하지 마. 가. 뭐야, 이게. 좀 이쁘게 하라고, 이게. 이쁘게 하라고 그러니까. 응?
봐봐.
อ้าว ลูกหลานพระชัยวรมันสุดยิ่งใหญ่ โดนนายจ้างเกาหลีด่าเฉย แม่เบอ
ส่วนคนเกาหลีในประเทศเขมรนั้นก็ต้องอยู่แบบหวาดระแวงกันต่อไปอะนะ เพราะถ้าพวกเขานั้นเดินอยู่ข้างถนนอยู่ดีๆ พวกเขาอาจจะโดนแก๊งรถตู้ขแมร์จับขึ้นรถได้เลยอะนะ เพื่อเอาพวกเขานั้นไปเรียกค่าไถ่นั่นเอง เหมือนกับกรณีที่คนเกาหลีนั้นโดนจับไปด้วยแก๊งชาวจีน เพื่อเอาไปเรียกค่าไถ่จนตุยไปแล้วนั่นเอง สิ่งนี้ก็ทำให้เรานั้นได้รับรู้ว่า ต่อให้พวกคนเขมรเมียงพระจะมาโปรโมทการท่องเที่ยวในประเทศเกาหลีมากเพียงใด คนเกาหลีส่วนใหญ่ในประเทศก็ไม่อยากจะไปประเทศเขมรนั่นเอง เพราะความปลอดภัยนั้นไม่มีเอาซะเลย บ้าบอจริงเชียวนะ
เฮ้ย เขมรยังไงก็คือเขมรอยู่วันอังคาร สวัสดี